สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้แม่พรรณีมาอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์จ้า มาร่วมบุญกฐิน มาเอาบุญกฐินนำพี่น้องค่ะ อำเภอน้ำน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ต้นกฐิน
น้องกันว่าเรียมันเนี่ย
พี่น้องเอ้ยเคยเห็นบ่ ข้าวหลาม ค่ะอำเภอน้ำหนาวเป็นเอกลักษณ์ข้าวหลามเป็นเอกลักษณ์ของอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เบิ่งเพิ่นพากันเฮ็ดข้าวหลาม ไว้ถ้าต้อนรับผ้าป่าค่ะ ต้อนรับกฐินค่ะพี่น้อง แม่พรรณีก็ได้เว้าผิดเว้าถูกเนาะ ค่ะต้อนรับกฐินกับคณะของพ่อแม่พรรณีนี่แหละค่ะ พากันมาทอดทุกปีค่ะแต่ว่าแม่พรรณีได้ร่วมบุญนำเพิ่นมาซื่อๆเนาะค่ะทุกปี แต่ว่าปีนี้แม่พรรณีได้มาด้วยตัวของแม่พรรณีเองค่ะ มาน้ำญาติพี่น้องของเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง <laughs> แม่พรรณีกับบรรยายไปพร้อม <laughs> พากไปพร้อม <laughs> เนี่ยค่ะ ข้าวหลามค่ะพี่น้องทั้งหวานทั้งมัน นี่ค่ะ นี่ค่ะ หลวงพี่ผู้ไปหับเอาแม่พรรณีมา เพิ่นเป็นเจ้าอาวาสอยู่นี่ค่ะ เป็นวัดน้อยๆค่ะวัดเพิ่งสร้าง แต่ก็เป็นตาศรัทธานับถือของเพิ่นอยู่ค่ะ ญาติพี่น้องเพิ่นมาร่วมกันดีนะคะพี่น้อง พูนศาลาค่ะ แม่พรรณีก็ ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะถ่ายทอดให้เบิ่ง ถ่ายคลิปให้เบิ่งค่ะ เป็นตาสะออน นะคะพี่น้อง การการทำข้าวหลามค่ะเป็นเอกลักษณ์ของของหมู่บ้านเพิ่นนะคะ ของอำเภอน้ำหนาว
ลมไม่เลียง ใหญ่ลมไม่เลียง
ก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิเอาไปเผาหม้องใดคือกันค่ะแม่พรรณีก็ เลยบ่ได้ไปถ่ายเอาหม้องเผาเพิ่นเผาให้เบิ่งเนาะค่ะ ถ่ายเอาแต่ตอนเพิ่นเพิ่นนั่นกอก กอกใส่ใส่บั้งใส่บั้งข้าวหลามค่ะใส่กระบอกนะคะพี่น้อง อยากให้พี่น้องได้มาเบิ่งมาเห็นนำกันเด้อเป็นตาสะออนจ้า เอาไปเผาหม่องใดจ้าเอาไปเผาหม่องใดนะ เพิ่นเอาไปเผาใส่ซั่นดอกเวลาเผานะ โอ้เอาไปเผาพี่เตีย โอ้ เดี๋ยวตอนเผาอยู่น้ำไปเบิ่งไปถ่ายอีก ค่ะ ถ่ายเอาเป็นขั้นตอนให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่แหละจ้าพี่น้อง พี่น้องเอ้ยแม่พรรณีพามาเบิ่งหม่องเผาข้าวหลามจ้านี่เบิ่งดูพุ่นน่ะ เพิ่นสิเฮ็ดวิธีใดของเพิ่นเนาะบัดนี้เนาะเบิ่งเพิ่นตั้งตั้งกระบอกเลี้ยนไว้พี่น้อง อ๋อ ตาสะออน นี่ค่ะ อืม บัดนี้เอาฟืนใส่ เอาฟืนใส่ในกลางติจ้า เอาฟืนใส่ในกลางใส่ขอบสองขอบติโอ้ อืมจ้าตอนเผาจิมาทายเอาอีกเทื่อนึงอันนี้เพิ่นเตรียมจ้าพี่น้องเพิ่นเตรียมเผา อืม เพิ่นน่ะพี่น้องเอาว่าแม่นเพิ่น บ่เผาแบบนี้โอ้วิธีการเผาเพิ่นเผาแบบนี้เนาะพี่น้อง อืม จ้าพี่น้องเอ้ยเป็นตาสะออน จ้าแม่พรรณีพามาเบิ่ง เออแล้วเบิ่งดูพุ่นน่ะ อืมบ่เคยเห็นแต่เที่ยเพิ่งมาเห็นจ้า อืม อืม ดูดีดีเพิ่นเฮ็ดวิธีเผาเพิ่นดีดีพี่น้องจ้า อืม เอาเอาแม่พรรณีย่างเลาะมา มาเบิ่งวิธีเพิ่นเผาข้าวหลาม อืมเบิ่งดู เราก็เห็นเราก็เห็น เราก็เห็นเราก็พ้อ บ่เคยเห็นจากเที่ยบ่ได้มาน้ำเพิ่นจากเที่ย ฝากแต่เงินมาอั่นมาร่วมบุญน้ำเพิ่น ปีนี้มีบุญวาสนาได้มา ได้มาเห็น ได้มาร่วมบุญกฐิน อืมพี่น้องจ้า มึงดูว่าเป็นตาสะอ่อนให้แท้ไหนเอา ตาสะอ่อนแห้งเนาะโอ้ดูเบิ่งดู เพิ่นมาเฮ็ดงามเฮ็ดดีแท้ อืม
ครับสวัสดีครับ เออได้บุญจังก็ให้เลย เฮ็ดให้เฮียน้ำมันได้บุญ ทุกงานบุญนะ เออทุกงานเลย เออบ่ได้มาอยู่บ่ได้อยู่ทงพายเพราะเต็มเบิดแล้วนะ
มากันอยู่รถวะ
เอาไป
อันก็ไปทอดเห็นพวกปานจากร้อยสองร้อยไป
เนี่ยไปดึงมาถ้าปลาได้ก็ได้สี่ห้าร้อย
เอาแยกร้อยได้นะพวกปลาเลยทานไปเอา
เอ๊ะใส่กระหลอนนะมารถนะ
พี่น้อง ได้เวลาเผาข้าวหลามแล้วเพิ่นเผาข้าวหลามแล้วจ้า เบิ่งเด้อพุ่นน่ะ ควันอูดควันเอาอยู่พุ่นล่ะ เผาแบบนี้ข้าวหลามกะติสุกโดยอัตโนมัติเลยเด้พี่น้อง เพิ่นเอาฟืนไว้ขอบ เอาไฟไว้ขอบ เอาไฟไว้กลาง ไฟไว้ขอบทั้งนั้น เพิ่นก็ก่อจุดไฟ จุดไฟสามสามแถว หนึ่งสองสาม เราก็ติสุกสุกแบบอัตโนมัติเลยค่ะ พี่น้องค่ะ แซ่บหวานมันค่ะข้าวหลาม น้ำหนาวของเฮา เป็นเอกลักษณ์ค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของอำเภอน้ำหนาวคือข้าวหลามค่ะ พี่น้องค่ะ ตาสะอ่อนได้พี่น้อง แม่พันนี้ก็เพิ่งเห็นนี่แหละค่ะทั้งบ้านแม่พันนี้ก็บ่เคยเผาข้าวหลามแบบนี้จากเทียค่ะ เพิ่งมาเห็นค่ะ พี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ ตอนสุกแล้วแม่พันนี้จะเอาให้เบิ้งอีกเด้อค่ะ ตอนกินค่ะค่ะ